เคลือบแคลงนั้นคือโรคร้าย มันแบ่งแยกผู้คน มันคือพิษร้าย ที่ทำลายมิตรภาพ มันคือหนามแหลม ที่คอยทิ่มแทง และจงอย่าลืมว่า ตัวเราจะเป็นไปตาม สิ่งที่เราคิดในใจ สุขเพียงชั่วคราว จะปล้นทรัพย์สมบัติของเราไป ทรัพย์สมบัติของเรา นั่นก็คือความสงบและสมาธิ หากเรา ถูกล่อลวงด้วยความสุขแบบนั้นเพียงครั้งเดียว มันจะยึดแน่นอยู่ในใจเรา เราจะโหยหาทั้งสุขและก็ทุกข์ วนเวียนอยู่ในใจแบบนั้นไปตลอด
จะทำยังไง ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น
เจ้าจงกำหนด ลมหายใจเข้าออกของตัวเอง หายใจเข้าอย่างช้าๆเติมความสงบให้ตัวเอง จากนั้น ค่อยๆหายใจออกช้าๆอย่างสงบเยือกเย็น วิธี ทำให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรงนั้น คือการหยุดที่จะ โหยหาถึงอดีต และวิตกเรื่องของอนาคต จงอยู่กับปัจจุบัน กับคนที่อยู่ตรงหน้า อยู่กับปัจจุบันขณะ อย่างมีสติ และความเข้าใจ แบบนั้นจิตใจจะเข้มแข็งมีกรรมดี อยู่สามประการที่ทุกคนควรยึดถือปฏิบัติ คือ กรรมดีทางใจ กรรมดีทางวาจา และกรรมดีทางการประพฤติกาย สามข้อนี้คือมนตรา ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้า โลกมนุษย์ไปตลอดกาล จงให้ความเมตตากับทุกคน ไม่ว่าจน หรือว่ารวย ทุกคนล้วนมีความเจ็บปวด เพียงแต่จะมาก หรือว่าน้อยต่างกัน ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย สิ่งที่เราสอนพวกท่านจนถึงวันนี้นั้น จงตั้งใจศึกษาจากมัน และเรียนรู้จากมัน จงร่ำเรียนอย่างต่อเนื่อง จงทดสอบกับตัวเองก่อน จากนั้นค่อยแจกจ่ายให้เพื่อนมนุษย์ วันนี้พวกท่านทุกคน มีความรับผิดชอบอันสูงส่ง ที่จะต้อง เผยแผ่ความรู้ เผยแผ่ความจริงอันสูงสุดให้แก่ทุกคน จงอย่าเชื่อสิ่งใดง่ายๆแม้แต่คำพูดของเราเอง จนกว่า จะได้พิสูจน์แล้ว ด้วยปัญญาและเหตุผลของตัวเอง ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย ศาสนาคือการแตกดับ มันเกิดขึ้นมา และหายไปหลังความตาย จงมานะเพื่อไปถึงการหลุดพ้น อีกสามเดือนหลังจากนี้ เราจะเข้าสู่ปรินิพพาน
ท่านได้อะไรจากการทำสมาธิ
ไม่ได้เลย ข้าเสียความโกรธ ข้าเสียความทุกข์ ข้าเสียความกังวล ข้าเสียความไม่มั่นคง ข้าเสียความกลัววัยชรา และ ข้าได้ชัยชนะเหนือความตาย ภิกษุทั้งหลาย ตอนนี้ข้าปฏิบัติตน อย่างดีที่สุด หากว่ามีไฟไหม้ป่า มันจะเผาผลาญพืชพันธุ์ ต้นไม้ที่ขวางทางอยู่เพื่อลุกลามต่อไป ยิ่งเผาผลาญเชื้อเพลิงเท่าไหร่ เปลวไฟยิ่งร้อนแรงเท่านั้น เฉกเช่นเดียวกับการประพฤติที่ไม่ดี มันจะร้อนแรง หากเรายิ่งเติมเชื้อฟืน ความโกรธ ความกังวล ความโลภ ความกลัว มันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้น หากเรายิ่งโหมกระพือใส่มัน ไฟแห่งความเกลียดชังจะอยู่ ไฟแห่งความละโมบจะอยู่ หากเรา ยังคงยึดติดกับเรื่องทางโลก หากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุ ยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวาย มากขึ้นเท่านั้น เขาจะไม่มีวันพอ เขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัว หากเราตัดความมั่งมีออกซะล่ะ หากเราตัดสิ่ง กีดขวางออกไปได้ล่ะ เราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคต หรือจมปลักอยู่กับอดีต เราจะเป็นคนที่มั่นคง เราจะอยู่กับแต่ละช่วงของชีวิต เราจะตั้งตนอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ไม่เอนไปซ้ายขวา เราจะมีแต่ความสุข เราจะไม่อยากได้อยากมี แต่เราจะได้รับ ความสุขจากโลกใบนี้ เจ้าเรียนหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้ข้ากำลังเรียนหลักการห้าข้อจากท่านพ่อ ถ้าโตไปข้าขอเป็นผู้ติดตามท่านได้ไหม
อืมได้สิ ทำไมจะไม่ได้เล่า
สองสามวันมานี้ มีบางอย่างกวนใจข้า ชีวิตที่สุขสบาย ความงาม และชื่อเสียงที่สะสมมา มันมีความหมายหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นหากวันหนึ่ง มันหายไป
ความงามย่อมถดถอยอมราปาลี ไม่มีอะไร ยั่งยืนในชีวิต มันมีแต่จะเพิ่ม ความโศกเศร้าในใจของเรามากยิ่งขึ้น วัตถุ อาจจะไม่มีคุณค่า แต่การยึดติดความงามนั้น มันจะเป็นสิ่งที่เกาะกุมเราไว้ มันจะเพิ่มอัตตาของเจ้า หล่อเลี้ยงอัตตา แต่มันไม่ยั่งยืน เมื่อทำสมาธิ เจ้าจะพบว่า เจ้ายึดติด กับสิ่งที่เสื่อมสลายได้ แล้วความทุกข์ของเจ้า จะค่อยๆหายไปทีละน้อย แล้วเจ้าจะสัมผัสความสุข ที่ไม่อาจถูกพรากด้วยความตาย หรือถูกพรากด้วยอายุ
ข้าจะเดินทางตามที่ท่านชี้ให้ ได้โปรดไปที่วังอมราวันเถิด ข้าจะดีใจมาก
อืม ข้าจะไปแน่
ตอนท่านพูดกับอัมราปาลีความงามของนางไม่กระทบตัวท่าน ท่านมีสติที่สูงส่ง แต่ถ้ามีหญิงงาม มาอยู่ตรงหน้าภิกษุ เขาจะทำเหมือนท่านได้ยังไง
ความงาม ความน่าเกลียด ใจของเราสร้างสองสิ่งนี้ขึ้นมาเอง สิ่งนั้นเกิดจากธาตุสี่และขันธ์ทั้งห้า เหมือนกับที่จักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้น ถ้าเรามองมันด้วยสายตาของศิลปินแล้ว ทุกสิ่งอาจดูสวย หรือทุกสิ่งอาจดูน่าเกลียดก็ได้ ก้อนเมฆ สายลม หรือว่าแสงแดด ไม้งามในฤดูใบไม้ร่วง และป่าไผ่ที่น่าหลงไหล ทุกอย่างล้วนสวยงาม แต่ว่าไม่มี ความงามใดที่ ชนะใจคนได้เหมือนความงามของสตรี หากชายใดหลงไหลความงามนั้น เขาย่อม จะต้องออกนอกลู่นอกทาง หากเจ้า ลงลึกเข้าไปในจิตสำนึกของตัวเองแล้ว สิ่งที่เจ้า ได้เห็นจากภายนอกว่าสวยงามนั้น มันจะไม่ สามารถดึงดูดเจ้าได้อีก มันจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้อีก
งั้น ความงามคืออะไร
ความงามก็คือนิรันดร์ มันจะไม่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ หัวใจที่ เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่เคยจะผูกมัดกับสิ่งใด หัวใจที่ มีความสงบ และมีความสุข คือความจริงอันนิรันดร์ แค่ฝึกฝน ประตูบานนี้เปิดสำหรับทุกคน ขอแค่เจ้า ย่างเท้าก้าวแรกออกมา
ขอบคุณท่านมาก ความอยากรู้ของท่าน ทำให้เราได้ความรู้ไปด้วย
ข้าคิดอะไรตอนมาที่นี่ แล้วดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ข้ามารับพุทธะกลับไปกบิลพัส แต่ตัวข้ากลับอยากอยู่ที่นี่ อยู่กับท่าน บวชเป็นภิกษุ ท่านจะบวชให้ข้าใช่ไหม
แน่นอน หลังกลับไปถึงกบิลพัส การแบ่งแยกคนสองคน เท่ากับกล่าวร้ายพระผู้สร้าง ถึงเรานั้น จะโยนสิ่งสกปรกขึ้นบนฟ้า แต่ฟ้าก็ไม่ต่ำลงมา แต่สิ่งสกปรกนั้น จะย้อนกลับมาหาเราเอง ฟ้าไม่ได้แบ่งแยก มันคุ้มหัวพวกเราเหมือนเป็นบิดาของเราคนหนึ่ง แผ่นดินนี้ ผลิตธัญญาหาร มันไม่แบ่งแยกเราเช่นกัน สายลมพัดความเย็นให้เราเท่าเทียมกัน ส่วนน้ำ แก้กระหายให้กับเราทุกคน ก็แล้วในเมื่อ ธรรมชาติไม่แบ่งแยกใคร และมนุษย์เรานั้น จะแบ่งแยกกันไปทำไม
ถ้าเป็นแบบนั้น ทำไมท่านถึงไม่บวชพระให้เขาล่ะ
เป็นแบบนั้นก็ดีเหมือนกัน สุมิตร เจ้าอยากบวชเป็นพระไหม เราพุทธ ยินดีรับสุมิตรคนนี้ มาเป็นพระในกลุ่มของเรา น้ำตาของคนมีรสเค็ม เลือดของคนนั้นมีสีแดง คนเรา สร้างความแบ่งแยกก็เพื่อกดขี่คนอื่น วันนี้ เราขอยุติการแบ่งแยกนี้ วันนี้การบวชพระสุมิตร จะเป็นก้าวย่างของการปฏิวัติ เราจะพบอันตรายมากมาย เราจะถูกหลายคนเหยียดหยาม แต่ความจริงนั้น จะยังคงอยู่แม้ในยามภัยมา ทุกคนที่เกิดมา ล้วนแต่ต้องตาย นี่คือกฎของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเด็ก หรือว่าแก่ ไม่ว่ามีความรู้หรือโง่เขลา ทุกคนต้องพบความตาย ถ้าข้า บอกเจ้าก่อนหน้านี้ เจ้าจะเชื่อข้าไหม พระจันทร์เผยความจริงนี้ ทุกค่ำคืนบนท้องฟ้า มันผุดขึ้น แล้วก็สว่างไสว ในคืนจันทร์เต็มดวง มันจะกลมมนสวยงาม ในคืนข้างแรม มันก็จะหายไป แต่มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันก็แค่ซ่อนตัวเท่านั้น ลูกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่ในหัวใจของเจ้า
ใช่ ทั้งรอยยิ้มของเขา และท่าทางของเขา
เพราะเจ้าสงบแล้ว เจ้าถึงได้เข้าใจ นี่คือความจริงอันสูงสุด ทุกครั้งที่มีการเกิด ย่อมมีความทุกข์อยู่กับมนุษย์เป็นเงาตามตัว เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับวัตถุต่างๆ ทั้งที่เจ้ารู้ดี ว่ามันไม่จีรัง
พระพุทธ เราจะเป็นอิสระจากมันได้ยังไง
เราต้องปลุกสติขึ้นมาถึงจะได้รับ อิสรภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุข จงตั้งมั่นอยู่บนทางสายกลาง บนเส้นทางนี้ ความทุกข์จะมาลายหายไป และเจ้าจะพบความจริงอันสูงสุด และเมื่อ สติของเจ้าได้ตื่นแล้ว เจ้าก็จะรู้ว่าการเกิด และการตาย การอยู่ร่วมกัน และพลัดพราก เป็นสิ่งเดียวกัน
ท่านได้อะไรจากการทำสมาธิ
ไม่ได้เลย ข้าเสียความโกรธ ข้าเสียความทุกข์ ข้าเสียความกังวล ข้าเสียความไม่มั่นคง ข้าเสียความกลัววัยชรา และ ข้าได้ชัยชนะเหนือความตาย ภิกษุทั้งหลาย ตอนนี้ข้าปฏิบัติตน อย่างดีที่สุด หากว่ามีไฟไหม้ป่า มันจะเผาผลาญพืชพันธุ์ ต้นไม้ที่ขวางทางอยู่เพื่อลุกลามต่อไป ยิ่งเผาผลาญเชื้อเพลิงเท่าไหร่ เปลวไฟยิ่งร้อนแรงเท่านั้น เฉกเช่นเดียวกับการประพฤติที่ไม่ดี มันจะร้อนแรง หากเรายิ่งเติมเชื้อฟืน ความโกรธ ความกังวล ความโลภ ความกลัว มันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้น หากเรายิ่งโหมกระพือใส่มัน ไฟแห่งความเกลียดชังจะอยู่ ไฟแห่งความละโมบจะอยู่ หากเรายังคงยึดติดกับเรื่องทางโลก หากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุ ยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่านั้น เขาจะไม่มีวันพอ เขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัว หากเราตัดความมั่งมีออกซะล่ะ หากเราตัดสิ่งกีดขวางออกไปได้ล่ะ เราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคต หรือจมปลักอยู่กับอดีต เราจะเป็นคนที่มั่นคง เราจะอยู่กับแต่ละช่วงของชีวิต เราจะตั้งตนอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ไม่เอนไปซ้ายขวา เราจะมีแต่ความสุข เราจะไม่อยากได้อยากมี แต่เราจะได้รับความสุขจากโลกใบนี้ ถ้าข้าเดินบนทางแห่งกรรมดีได้ ทุกคนก็ควรเจอเดินบนทางนั้นได้เช่นเดียวกัน ในตอนท้ายคือช่วงที่ยากที่สุด ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความต้องการ ทุกอย่าง ปรากฏต่อหน้าข้าหลายรูปแบบ แต่ว่าข้าไม่สั่นไหว ข้ายังคงนิ่ง ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะยอมตาย หรือเข้าถึงความจริงอันสูงสุด และท้ายที่สุด ข้าก็ได้รับความจริงสูงสุดนั้น
โอ้บุรุษแห่งยุคสมัย สอนข้าเดินบนเส้นทางนี้ด้วยเถิด
ธรรมชาติทั้งหมดถูกมัดด้วยด้ายที่มองไม่เห็นของกาลเวลาและมันมีผลกระทบ ถ้าท่านนั้น มีกรรมดีแล้วก็ เวลาจะช่วยหนุนส่งท่าน ในชีวิต ของท่านทุกๆชาติไป ไม่ว่าจะชาติไหน มันจะส่งให้ท่านถึงขั้นพุทธะ แต่ว่ากลับกัน หากท่านทำแต่กรรมชั่ว มันก็จะผูกมัดท่าน ไปอีกหลายชาติหลายภพ มันจะลากท่านไปเรื่อยๆหากท่านสงบนิ่ง ท่านสงบนิ่ง เหมือนที่เป็นอยู่ในตอนนี้ หากสงบนิ่ง ท่านจะพบจุดศูนย์กลางในตัวของท่านเอง ไม่รู้สึกว่าทุกข์ หรือสุข มันจะทำลายบ่วงกรรมทั้งหมดที่ท่านมีมา และเชื่อมท่านสู่ความจริงอันสูงสุด
ข้าเก็บลมหายใจไว้ ก็เพื่อรอที่จะพบเจ้า
ท่านพ่อ ตอนนี้ท่านควรจะหายใจช้าๆลมหายใจ ของท่านในตอนนี้สำคัญที่สุด ข้า ราหุล นันทะ อานนท์ มหานามะ พวกเราจะหายใจไปพร้อมกับท่าน
ในช่วงชีวิตตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่า ถ้าเจ้าหมกมุ่นอยู่กับการใช้ชีวิต เจ้าจะไม่เคยพึงพอใจ แต่ถ้าใช้ชีวิตเรียบง่าย เจ้าจะได้ความพึงพอใจ
พระองค์เดินตามเส้นทางของเจ้า
ท่านพ่อ ท่านจงมองข้าสิ มองราหุล มองนันทะ มองต้นไม้สีเขียวข้างนอกนั่น มองใบไม้สีเขียวพวกนั้น ถ้าท่านมองเห็น ท่านจะรู้ว่า ชีวิตมันไม่มีวันสิ้นสุด มันจะยังดำเนินต่อไป ท่านจะยัง คงอยู่ในตัวข้าต่อไป ท่านจะอยู่ในตัวราหุล ท่านจะอยู่ในตัวนันทะ พลังชีวิตของท่านจะยังคงอยู่ ในตัว เครือญาติทุกๆคน ท่านดูสิ ราหุลคือส่วนหนึ่งของร่างกายท่าน
ข้าได้ขจัดความกลัวตายออกจากใจข้า ข้าไม่กลัวแล้ว